โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนมกราคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ไม่มีสาระในโลกเก่านี้ นี่แหละทำไมลูกจะต้องไม่ให้หัวใจของลูกติดยึดอยู่กับมัน ถ้าลูกลืมที่จะมีการจดจำพ่อ ลูกก็จะมีประสบการณ์ของการถูกลงโทษ คำถามทำไมลูกไม่เชื่อฟังคำสั่งหลักๆของพ่อ และคำสั่งนั้นคืออะไร คำตอบคำสั่งของพ่อก็คืออย่าได้ยอมรับการรับใช้ส่วนตัวจากใคร เพราะตัวลูกเองนั้นเป็นผู้รับใช้ อย่างไรก็ตามเพราะสำนึกล่าง ลูกบางคนไม่เชื่อฟังคำสั่งนี้ ว่าที่พ่อนั้นได้ให้ บาบานั้นพูดถ้าลูกนั้นยอมรับความสุขนั้นที่นี่ ความสุขของลูกที่นั่นนั้นก็จะถูกทำให้ลดลง ลูกหลายคนพูดว่าลูกต้องการที่จะอยู่อย่างเป็นอิสระไม่พึ่งพิง แต่ที่จริงแล้ว การพึ่งพิงของลูกทั้งหมดอยู่กับพ่อ สาระของคุณธรรมจุดแรก ถ้าลูกทำผิดให้ดึงหูของตัวลูกเองที่นั่น แล้วต่อมาเพื่อที่ลูกจะไม่ได้ทำผิดอย่างเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าได้อยู่ในสำนึกล่าง จงมาเป็นผู้ที่ชำนาญในความรู้นี้ แล้วคงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายใน จุดที่สอง ให้คงอยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาอย่างแท้จริงต่อพ่อผู้เดียว สังเวยตัวลูกเองให้กับท่านตราบนานเท่าที่ลูกมีชีวิต อย่าได้ปล่อยหัวใจของลูกนั้นให้ติดยึดอยู่กับใครอื่นใด อย่าได้ทำสิ่งใดอย่างไร้สติ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความรัก และอำลาการอยู่อย่างแยกห่างไว้ตลอดเวลา ความรักก็คือความรักบางสิ่งที่คนที่ลูกรักก็ยังรักด้วย ขอให้หนทางในการเดินรับประทานดื่มและมีชีวิตอยู่เป็นเช่นซึ่งลูกนั้นได้รับความรักจากผู้เดียวที่ลูกรัก สำหรับสิ่งนี้แล้ว ความคิดอะไรก็ตามที่ลูกมีหรือการกระทำอะไรก็ตามที่ลูกแสดง ก่อนอื่นทั้งหมดให้พิจารณา ไม่ว่ามันได้รับความรักจากพ่อผู้ที่ลูกรักหรือไม่ จงมาเป็นผู้ที่มีความรักอย่างแท้จริง แล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เป็นโยคีสม่ำเสมอและง่ายดายได้ ถ้าลูกนั้น ปฏิรูปรูปแบบความรักของลูกเป็นรูปแบบของการอยู่อย่างทัดเทียมแล้ว ต่อมาลูกก็จะได้รับพรของการอยู่อย่างเป็นอมตะ แล้วลูกก็จะอำลาจากการอยู่อย่างแยกห่างตลอดเวลา คติพจน์ ให้ธรรมชาติของลูกอยู่อย่างง่ายดาย แล้วความพยายามของลูกนั้นก็จะเติมเต็มไปด้วยความใส่ใจ อัจฉะโอมชาน